เต็ม 10 ให้ 9.5 นะ เพราะว่ามันคือรถมือ 2 นั่นเองนะครับ กินลมชมวิวสบายๆ แต่ถ้าตอนเที่ยงมึงปิดเถอะร้อนทำงานที่เรารักกันดีกว่านะ ถึงงานมันจะเพิ่มแต่เงินเราก็เท่าเดิมนะครับถูกไหมบีมช่วยกันหาร ใช่ไหมตูน มึงซื้ออะไรฮะ โอเคเราทำงานกันต่อครับผมนะคันนี้ก็เป็นเราอยู่ใน BM นะครับผมนะตัว 220i นะครับผมนะภายในก็จะหรูหราสปอร์ตและบอกเลยว่าทำไมมันถึงสปอร์ตไทยนะฟังก์ชันแต่ละอย่างคือแม่ง built-in มาคือแม่งไม่ได้ change หมดแล้วนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นจอนั้นในส่วนของวิทยุแอร์เห็นนะหน้าตามันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับผมนะอันนี้เป็นตัวใหม่ครับลูกค้าปี 2021 นะเป็นตัวโฉม F44 นะเป็นตัว Grand ชุดแต่ง M Sport นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,090,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้าง test ช่วงล่างก่อนแล้วกันนะก่อนอันดับแรกเลยนะครับ โอเค ช่วงมาไวมากนะครับนะช่วงล่างสังเกตได้เลยว่ามันไม่โยนนะได้ยังไง steering ช่วงล่างมันดีมากนะลูกค้าน่ารักจังเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่พม่าโทษทีโอเคสายตาเราก็ภาพมัวครับนะเช้าๆในการรีวิวนะ แต่ช่วงล่างคันนี้ confirm จริงดีจริงนะกับ BMW 220i ครับผมนะชุดแต่ง M นะปี 21 คันนี้นะครับ ตึงอยู่นะเมื่อกี้พอเหยียบปุ๊บออกโอ๊กออกโอ๊กครับผมนะก่อนเราจะไปข้างนอกเราดูฟังก์ชันข้างในกันก่อนเลยดีกว่านะมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจเริ่มตั้งแต่พวงมาลัยครับผมนะอันนี้เป็นพวงมาลัย M Sport นะครับผมนะเป็น multifunction มี cruise control นะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมนะฝั่งขวามือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะจ๊ะแล้วหน้าจอเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็น minor change เรียบร้อยคืออะไรหรอตัว navigator ตัวแผนที่เขาเนี่ยเป็นระบบสามมิติอยู่ตรงหน้าจอเรียบร้อยแล้วเรียกว่าเราขับปุ๊บเราแค่ชะเลืองตาลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นเลยนะเป็นรูปบนตรงถนนเส้นถนนหนทางนะครับผมนะหรือถ้าเราไม่ชินเราก็มองจากจุดเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะดูได้ทั้ง2จุดส่วนจอเนี่ย touch screen ได้นะใช้งานง่ายครับลูกค้านะเสถียรมากเลยนะครับผมแล้วแต่เราจะเล่นนะหรือถ้าไม่ถนัดเราจะ control จากไอจอ controller ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่จอยสติ๊กก็จะมีให้ใช้งานอยู่มี hotkey ให้เรียบร้อยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยนะมีโหมดให้ปรับก็คือเป็น traction control parking sensor auto start stop แล้วส่วนนี้จะเป็นปุ่ม push start นั่นเองนะจ๊ะพื้นราคาก็สตาร์ทได้เผื่อใครไม่รู้เนาะแล้วโหมดก็มี sport mode มี comfort mode มี eco pro แล้วก็ auto high ครับผมนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะจ๊ะที่เก็บของก็ลึกพอนิดนึงแล้วกันนะมี Type C แค่หนึ่งรูแล้วผมลืมบอกไปตรงเนี้ยมันเป็น wireless charger นะลูกค้านะใครที่โทรศัพท์ชาร์จ wireless charger ได้นะก็ตั้งตรงนี้แล้วเขาก็จะชาร์จให้ auto เลยนะครับผมนะมันก็มี USB 1 รู power outlet นะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบนะโอเคในส่วนของข้างหน้าก็จะเป็นแอร์แบ็กนะครับตัดลงมาก็จะเป็นพลาสติกทำลายคาร์บอน Kevlar นะคะส่วนข้างหน้าเปิดมาก็เป็นเกจข้างในบุกำมะหยี่แล้วก็มีไฟให้นะครับนะเผื่อจิบของกลางคืนเนาะโอเคมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าเบาะเป็นทรง bucket seat นะครับผมเนาะหนังสีแดง red wine นะครับบอกเลยว่าสภาพใหม่ๆมีที่รองน่องให้ด้วยนะครับผมและฝั่งนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะแต่ฝั่งนี้ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่จะ memory ได้ทั้งหมด2จุดครับลูกค้านะคุณผัวคุณเมียก็ผลัดกัน mem แล้วกันนะแต่ถ้าเป็นคนที่ 3 อัตโนมือเอาแล้วกันโอเคข้างบนก็มีหลังคาซันรูฟนะครับลูกค้านี่ผมเปิดเป็นหลังคาแก้วไปเมื่อกี้ตอนถ่ายอ่ะเหมือนเมฆมันมืดไงก็เลยเปิดเป็นหลังคาแก้วไปแต่ถ้าเปิดคันนึงก็จะเป็นซันรูฟนะเปิดออกแต่ช่วงนี้นะครับผมหน้าร้อนหน้าฝนก็ไม่แนะนำไม่ใช้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะข้างหน้าพอสังเกตโดยรวมแล้วก็โอเคเต็ม 10 ให้ 9.5 นะเพราะว่ามันคือรถมือ2นั่นเองนะครับไปดูเบาะหลังกันบ้างดีกว่ามาต่อในส่วนของเบาะหลังกันบ้างนะครับนะถามว่านั่งสบายไหมผมสูง1.73 เมตรหนัก70นะตอนนี้น่าจะ70แหละ71แล้วกัน legroom headroom เหลือๆครับผมนั่งสบายและวิสัยทัศน์ดีนะไม่เมารถแน่นอนนะครับผมและข้างบนนี่มีหลังคาแก้วให้ตอนคืนนี่บอกเลยว่าครับกินลมชมวิวสบายๆแต่ถ้าตอนเที่ยงมึงปิดเถอะร้อนนั้นในส่วนข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับลูกค้านี่มีแอร์ให้แยกซ้ายขวาปรับแรงลมได้ปกติแล้วก็เนื่องจากเป็นสมัยใหม่เป็น Type C หมดแล้วครับผมก็นี่รองรับเรียบร้อย2รูนะครับนะแล้วที่พักแขนองศาเป็นยังไงโอเคนะนั่งไหลไม่ตกไหลไม่โยกนั่งสบายครับลูกค้ากันโอเคดีเลยแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ใบแล้วก็ที่พักแขนนี้ยังใหม่ๆหนังตึงๆอยู่เลยนะครับโอ้โหเรียกว่าตึงทุกจุดดีกว่านะเห็นดูคงตะเข็บเห็นไหมแทบจะไม่มีการใช้งานเลยครับคือไม่ใช้งานมาน้อยจริงนะและข้างหลังก็มี car seat หรือ ISOFIX ไอที่เบาะเด็กติดตั้งไปได้ใครมีลูกเด็กๆก็ติดตั้งไปจ่าจะไม่ต้องเรียกเอาแล้วกันโอเคประมาณนี้ไปดูฝาท้ายกันหน่อยดีกว่าต้องจุของได้เยอะป่ะเดี๋ยวดูทั้งทีดูให้ครบก่อนนะเซ็นเซอร์หลังมาเต็มๆท่อคู่นะกล้องมองหลังมีพร้อมครับผมนะเปิดขึ้นมาปุ๊บฝาท้ายมันเป็นโช้คสปริงเรียบร้อยแล้วนะอันนี้แผ่นสะท้อนแสงเขาก็มีมาให้ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับผมจากศูนย์ก็มีมาครบเลยและสภาพโดยรวมสะอาดสะอาดนะครับลูกค้านะไม่ช้ำไม่โทรมหน้าตาก็เป็นยังไงนะเหรอมาดูหน้าตากันหน่อยดีกว่านะคันนี้ BMW 220i ชุดแต่ง M ปี 2021 ไมล์แสนเดียวนะค่าตัวอยู่ที่1,090,000 บาทนะครับผมนะดูโฉมหน้าเขาดิหน้าเขาก็จะตามสไตล์ BM จะดั้งใหญ่ๆโลโก้เด่นๆทางนี้เซ็นเซอร์หน้ามาเต็ม 6 จุดไฟหน้าเป็น LED เรียบร้อยครับผมนะแม็กเดิมๆส่วนยางนี่เปลี่ยนให้ใหม่ยางเป็นปี 22 23 นะครับนะมาในซีรีส์ 22540 ขอบ 18 ครับผมนะยาง M ชุดแต่ง M ทุกอย่างกิ๊บๆเลยคันนี้นะร้าน 90,000 สนใจก็เข้ามาดูความจริงได้ครับผมที่ดรีมคาร์นะเพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BMW ดรีมคาร์